สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านเลย ที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันอังคารวันที่ 28จ้าเดือน 1 2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับผลฮานอยมื้อวานจะวันที่ 27 วันจันทร์จ้าสำหรับนอยมัดรวมเด่น 37 วิ่งลูดจากกัน 4สำหรับผลน้อยรอบแรกเฉพาะกิจ 3 ตัวบน 192 ล่าง 48 สำหรับเฉพาะกิจแนวทางของเฮาค่ะจับคู่เข่าล่างจ้า48 ตรงๆจ้าตัวเน้นเต็มๆชุดกันตรงๆมาเน้นๆเลย สำหรับรอบพิเศษ 301 ล่าง 73 สำหรับพิเศษ 73 เข่า 37 จ้า คู่เด่นนอนมาเลยเนาะโอ้โหปังจ้าเน้นๆเลย 37 จ้า เด่น3รูด3มาเด่น 7วิ่งรูด7มาสำหรับ พิเศษ 2 ตัวล่างจ้าสำหรับเด่น3วิ่งรูด3พิเศษมาลักลอยอีกเนาะ รอบปกติ 409 ล่าง 76 สำหรับ 76 ล่างปกติแนวทางของเราจับคู่พลาดไปเนาะอันนี้มี 79นะจ๊ะโอ้โหกลับหัวจะมา 76 สำหรับเลขพี่น้องแอดจอยให้78เข้ามา6776เนาะหาเข้าเด่น7วิ่งรูด7จ้าสำหรับปกติ2ตัวล่างจ้า รอบ VIP รอบสุดท้าย8 7 3 8 38เข้าตรงๆจะชุดเด่นเด้อจ้า เด่น3รูด3มา ล่าง17เข้า71เน้นๆเลยจ้ะสำหรับ71 17จะเด่น7วิ่งรูด7มาจ้าโอ้โหเด่น7วิ่งรูด7มาเด้งๆสำหรับรอบ VIP เด้งบนล่างจ้า สำหรับสูตร3ตัวของเฮาจะเสียดไปอีกเนาะมื้อนี้เนาะจ้ะโอ้โหแนวทางของเฮาจะ น้อยรอบ VIP เนาะเข้ามา738แนวทางของเฮามีจ้ะ784 7มี8มี3กับ4เนาะจะห่างกันไป แต้มเดียวเนาะสำหรับรอบเฉพาะกิจจัน192ก็เฮามี942 9มี2มี4กับ4นี่ก็ถือว่า4กับ1ถือว่าเสียดไปอยู่นิดเดียวเนาะห่างกันไปอยู่นิดเดียวเนาะจ้ะโอ้โหแต่อันนี้คือเสียดมากเลยเนาะสำหรับ VIP 3 ตัวบนเนาะจะ784เข้ามา738เนาะจ้ะแอดจอยบริจับให้เนาะจ้ะ738เนาะคู่เด่นของเฮามาเต็มๆเลยเนาะจ้ะเด่น3วิ่งรูด3มาจ้ะเด่น7วิ่งรูด7มา7 738นี่ก็ถือว่าแบบเต็มๆเลยเนาะโอ้โห อ่ะสำหรับสุด3ตัวถือว่าพลาดไปสำหรับแนวทางฮานอยมารวมของเฮามื้อนี้ปังจะ3น้อยเต็มๆสำหรับตัวประกบคู่ผ่านแค่7 6รอบปกติน้อยเดียวสิครบ4น้อยเนาะโอ้โหปังเด่นวิ่งรูดมาเด้งๆจ้า ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามเนาะจ้ามื้อนี้ผู้ได้ตามนี่ถือว่าปังเนาะบ่ตามก็ถือว่าพลาดมากเลยเนาะวันนี้มื้อนี้เนาะจ้าวันที่27เนาะ โอ้โหเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้าแอดจอยจะได้มีกำลังใจวางแนวทางจ้า ฮานอยก็เป็นแบบนี้แล้วเนาะส่วงปังกับปังคักปังแหน่ส่วงพลาดกะ ทำใจเนี่ยนิดเดิงเนาะจ้ะ แนวทางก็อาจสิมีเข้ามีรุดจังหวะเนาะสำหรับฮานอย3ฮานอยของเฮามื้อวานจ้ะขอโชว์ผลงานอีกสักนิดหนึ่งจ้ะเวลาปังกับปัง2สูตร3สูตรสำหรับแยกน้อยก็ถือว่ามาได้แบบเด้งๆกันเลยทีเดียว3น้อยจะเต็มๆเลย3น้อยจับคู่เข้า2น้อยจ้ะอีกน้อยหนึ่งคือเขาเด่นวิ่งรูดนะสำหรับแต่ว่ายังบ่ทันได้สรุปผลเด้อจ้ะ ส่วนผลสรุป3ฮานอยของเฮาแยกน้อยนี่รอสรุปกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ สำหรับฮานอยแอดจอยลงให้2สูตรเราจะที่เลือกก็คือขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละคนแต่ละท่านเนาะจ้ะมักสูตรใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะมีหมัดรวมกับแยกน้อยจ้า2สูตรถือว่า2สไตล์ ตามต่อจะน้อยมัดรวมมื้อนี้เด่น4กับ5จ้ะ4 5วิ่งรูดจ้าจับคู่เด่น4วิ่งรูด4คู่เด่น4 5 4 8สำหรับเด่นหารูดหาจับคู่หา6 5 7 5 8 5 9สำหรับแนวทางเมื่อนี้ขอกันเบิ้ลไว้เก่าๆละค่ะเนาะถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลตามได้จะถ้าบ่มักเบิ้ลบ่ชอบเบิ้ลปล่อยผ่านได้เนาะจะแนวทางของแอดจอยมื้อนี้คำนวณได้เบิ้ล ได้00 88 99 22จ้ะ00 88 99 22เบิ้ลบ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่เด้อจ้ะแต่ก็ รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทางเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะจ้ะ ตัวกันจากกัน1มี12 13 1441ตัวเดียวกันจะ1415นี่คืออยู่ชุดเด่นเลยชุดกันเลยเนาะ3ตัวบน451เลขเด่น138สูตร3ตัวนี่คือเสียด2วัน3วันแล้วเนาะ303 413จากคู่สุดท้ายเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า3ตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่303แนวทางมื้อนี้ค่อนข้างไปทางเลขเบิ่นอยู่แต่ว่าขอเน้นเลขหามไปละกันเนาะสุด3ตัวบน413แอดจะขอเน้น138ละกันจ้า รู้สึกว่า138สวยกว่า143 413อันนี้คือความมักความชอบส่วนตัวเด้อจ้ะ1314เบิ้ล99เบิ้ล00 22 88 99วางให้แค่99พอจ้ะ58 59 46 47จ้า สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะสำหรับมัดรวมแอดจอยให้4น้อยจ้ะเฉพาะกิจถึง VIP จ้ะหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในฮานอยรอบรายการลองนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับมัดรวมของเฮาจ้ะมื้อนี้ก็ค่อยมาปังๆอีกละค่ะเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า